สวัสดีค่ะ พี่ชื่อจินตนาองค์สุรกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณสวยนะคะ อดีตที่เคยทำงานมานะคะทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายโฆษณาที่รายการวิทยุนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเคยเมื่อต้นปีที่แล้วอะค่ะ ปกติอาชีพคือต้องวิ่งหาลูกค้านะคะ ต้องขับรถแล้วก็เดินทางไปหาลูกค้าแต่ละที่แต่ละที่นะคะ แล้วก็พอดีว่าเราใส่ส้นสูงอะค่ะ เพราะว่าเราตัวเตี้ยเนาะเราก็ใส่ส้นสูงเป็นประจำก็เดินไปหาลูกค้าระหว่างเดินไปหาลูกค้าเนี่ยบังเอิญว่าเดินผิดท่าค่ะหกล้มส้นสูงนะคะรองเท้าพลิกครั้งแรกก็นึกว่าไม่เป็นอะไรอะค่ะ พอถึงแล้วรู้สึกว่าเราเดินไม่ไหวพอเดินไม่ไหวก็เลยเข้าโรงพยาบาลค่ะ เข้าโรงพยาบาลก็ไปตรวจนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าน่าจะเส้นเอ็นฉีกขาดนะคะ ก็เลยเข้าเฝือกอยู่เดือนหนึ่ง คือเรารู้เลยอะค่ะว่าอาการเข่าเรามีปัญหา เดินลงบันไดคือเจ็บมาก อาการปวดเข่าเนี่ยคือเราเป็นมานะหลังจากก่อนหน้านี้เราคือเป็นมาอยู่แล้ว เพราะอายุเราเยอะนะคะ ใครไม่เป็นไม่รู้อะค่ะ ถ้าเราได้เป็นเนี่ยคือบอกเลยว่ามันเจ็บลึกๆ แล้วเราทำให้เราเดินไปไหนมาไหนไม่สะดวก แต่เวลาเดินเนี่ยถ้าคนสังเกตเราเนี่ยจะเห็นเลยว่าเท้าเราเดินไม่เท่ากัน โดยเฉพาะเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ย10 กว่าชั่วโมงนี่คือไม่มาเป็นเราก็ไม่รู้อะเนาะพอเราเป็นมันเจ็บมากมันทรมานแบบลึกๆนอนก็นอนไม่ค่อยหลับ ก็เป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลยอะค่ะสำหรับตัวเข่านี้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่เป็นเรื่องของท้องผูกอะค่ะคือเป็นคนท้องผูกมา 20 กว่าปี กินยาระบายมาทุกชนิดอะค่ะโดยเฉพาะเวลาเดินทางไปต่างประเทศนี่คือทรมานมันจะมีอาการที่แบบว่าคือใครไม่เป็นก็ไม่รู้นะแต่มันเจ็บเวลาถ่ายแล้วมันเจ็บแล้วมันทรมานพอมันทรมานแล้วเคยถ่ายแบบออกเป็นเลือดอะ คือตกใจอะว่าถ่ายเป็นเลือดถึงขั้นที่แบบว่าจะไปหาหมอ แต่เคยศึกษาอาการจากเพื่อนนะคะว่าผ่าตัดแล้วมันก็ดีขึ้นช่วงปี 2 ปีแรกหลังจากนั้นก็เป็นอีกเพราะนั้นเราก็เลยไม่พึ่งอาการผ่าตัดนะคะ ก็พอมาทานที่นี่เนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นแบบมันค่อยๆดีขึ้นนะคะ จนปัจจุบันเนี้ยมันเหมือนริดสีดวงเราไปไหนก็ไม่รู้แต่เราก็ยังไม่ได้ตรวจหมอนะคะ ว่ามันยังอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ส่วนอาการที่เป็นภูมิแพ้มันน่ารำคาญ มันไม่ใช่อาการที่น่าตกใจอะไรแต่มันน่ารำคาญทุกเช้าที่ตื่นมาเนี่ยมันจะจามไอ้ชิวไอ้ชิวชิวหลายครั้งมาก แล้วน้ำมูกมันก็จะไหลเป็นใสๆนะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ดีขึ้น แต่ปรากฏว่าเราทานสารอาหารตัวนี้โพลิตินไปแบบภาพรวมแล้วว่าตอนนี้คือไม่มีอาการแบบว่าน้ำมูกไหลหรือจามในตอนเช้าเลย อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวที่แต่ก่อนเนี่ยเราก็รู้แหละว่าอาการวัยทองมันเป็นแบบนี้ มีคนเคยเล่าให้เราฟังว่าสะบัดร้อนสะบัดหนาว เราก็แบบไม่เคยทานยานะ ก็พอมาทานตรงนี้มันดีขึ้นโดยรวมอะค่ะสะบัดร้อนสะบัดหนาวมันก็ดีขึ้นแบบทุกอย่างมันดีขึ้นจนภาพรวมหน้าตาเราสดใสขึ้นจนมีคนทักเราอะค่ะว่าเดี๋ยวนี้เราดูเด็กกว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันเนี่ยเรากิน4ชุดอะนะคะ ถามว่าเงินทองเราเสียไประดับหนึ่งเนาะแต่เราได้สุขภาพที่แบบภาพรวมมันดีขึ้นอะมันไม่รู้จะตอบว่าขอบคุณพอลิตินยังไง เพราะว่าพอลิตินเหมือนทำให้พี่มีชีวิตใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวัย50 กว่านี่แหละค่ะนะคะ